สวัสดีครับท่านผู้ชม VitchayaGaming นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแก้ Watch Dogs 2 เข้าไม่ได้นะครับผม นี่ครับจากที่ ท่านผู้ชมที่ดูคลิปผมนะครับคอมเมนต์ว่าเข้าเกมไม่ได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแก้เลยนะครับนี่ครับผมก็บอกไปแล้วนะครับ แต่ดูเหมือนเขาอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ผมก็เลยมาทำเป็นคลิปเลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันเลย ถ้าคุณผู้ชมยังไม่มีshortcut เกม Watch Dogs 2นะครับ ก็ไปที่ไฟล์เกมที่คุณลงเกมไว้นะครับ แล้วก็ กดส่งไปยัง เดสก์ท็อปสร้างทางลัดนะครับ แต่ถ้าภาษาอังกฤษมันน่าจะเขียนว่า Shortcut Desktop นะครับ น่าจะอย่างนั้น แล้วเราก็ กดลบทางลัดออกเลยนะครับ อ้าวชื่อเกมหายตัวเลย ก็ลบทางลัดออกนะครับ เหลือแต่ Watch Dogs 2นะครับผม แล้วก็เข้าไปเว็บ Game Over ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทิ้งข้อความไว้ใต้ description นะครับ แล้วกด Ctrl C เลยครับ แล้วกด property หรือคุณสมบัตินะครับภาษาไทย แล้วก็เราก็เว้นวรรคก่อนนะครับ แล้วก็นำมาใช้ ก็ถ้ามันไม่ได้ก็ลบไอตัวขีดออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเชียร์ทำไมไม่ได้วะ อ๋อครับ ผมรู้แล้ว อ๋อนี่ครับได้ละ แล้วก็ ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่า ถ้าไม่ใส่มันจะเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าถ้าไม่ใส่มันจะเล่นได้ไหมนะครับ มันจะเปิดขึ้นไหมนะครับ รอสักครู่นะครับผม นานจังวะ รอสักพักนะครับ เด็ด100%อยู่แล้ว อ๋อ นี่ครับ มันจะนานนะครับ นานแล้วเกมมันจะเปิดไม่ขึ้นนะ ทนรอก่อนนะแป๊บหนึ่ง เราจะได้ทดสอบไปเลยนะครับว่าถ้าไม่ใส่มันจะเปิดได้หรือไม่ อ๋อแล้วก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่า ภาพเคลื่อนไหวเป็นเดสก์ท็อป ภาพเคลื่อนไหวบนเดสก์ท็อปมันเป็นโปรแกรมอะไรนะครับ ชื่อโปรแกรม Wallpaper Engine นะครับ เป็นโปรแกรมใน Steam นะครับ ผมซื้อมา 90 บาท นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดดูราคาให้ดูเลยนะครับ Wallpaper Engine นะครับ นี่ครับ 99 บาทนะครับ <laughs> ผมพูดผิดครับขอไป ครับแค่ 99 บาทเองครับได้ ภาพหน้าจอเคลื่อนไหวนะครับ นี่ครับมันจะหายไปเลยครับ นี่ครับนี่คือเปิดไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับแล้วมันจะรันอยู่พื้นหลังนะครับผม เอาละครับแล้วก็มาแก้ให้มันเปิดขึ้น เปิดได้กันนะครับ เป็นวรรคก่อนกด Space Bar เป็นวรรคก่อนนะครับแล้วก็กด Ctrl V เลยครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไม่ตัดต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมไปดูไฟล์คลิปเกมมานะครับ แต่ว่า จอมันดำนะครับผมก็เลยมาอัดใหม่นะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะบอกว่าผมหลอกนะครับเล่นไม่ได้ มาอยู่กันใน Windows Mode นะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่อัด เหมือนเมื่อกี้อีกนะครับ ครับมาลองให้ดูเลยนะครับว่าเล่นได้ เมื่อกี้มันจอดำนะครับผมดูในคลิปมา ต้องรอมันโหลดอีกแล้วนะครับ เกมโหลดอะไรนั้นนะผมก็ไม่รู้นี่ ครับ เมื่อกี้จอดำนะครับผมก็เลยต้องมาอ่านอีกรอบหนึ่ง ต้องขออภัยทุกท่านไว้ด้วยนะครับ The RC Speedboat is useful in the road ขออภัยนะครับถ้าอ่านผิด รอคน ฟันฝานไปก่อน ฟันขวานไปก่อนนะครับ เอาละครับมาอยู่ในเกมกันเช่นเคย เมื่อกี้ ผมได้ขับรถสปอร์ตไปนะครับเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ ตายพร้อมกับตำรวจนะครับเมื่อกี้ เอาละครับ บางคนอาจจะสงสัยอีกนะครับว่า ตัวเลขที่อยู่ ข้างบนมุมขวาคือเลขอะไรนะครับ มันเป็นเลข frame rate นะครับผม เป็นของโปรแกรม GeForce Experience นะครับของ NVIDIA นี่ครับ มันเป็นโปรแกรมของ NVIDIA นะครับผม ครับ แล้วก็มาเรียกรถสปอร์ตกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ Perfect Car นะครับ P เอา P order อยู่ไหนล่ะ นี่ครับ รถเมื่อกี้เลย ไหนล่ะครับรถกู เราซิ่งกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ ไปเลย อู้หูถ้ากระตุกก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แรมการ์ดผมไม่พอนะ995 เมกนะครับเมื่อกี้ ผมไปดูมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ โอ้โห เราจะมา โอ้โห เราพังหมดแล้วนะครับ เราจะมาซิ่งสักตั้งก่อนนะครับ แล้วค่อยจบคลิปนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราซิ่งแล้ว นอนนะครับ โอ้โห ภาพโคตรแหลกเลย ไม่รู้ผมจะซื้อ 1060 3 จิกไหมครับ หรือว่า 6 จิก รอดูราคามันลดก่อนนะครับ มันน่าจะลดอยู่นะครับ เพราะว่า 1080 Ti เปิดตัวแล้วนะครับ การ์ดรุ่นเก่ามันก็น่าจะลดอยู่นะครับ สั่งลดอีกแล้วนะครับ Pre-order อ้าว รถนี้ไม่ใช่ละ ต้องรถนี้ ไหนล่ะ ขับทีหนึ่ง โอ้ หนอนะครับ บางคนสงสัยนะครับ แล้วเทอร์โบมาจากไหน มันกินแบตเตอรี่เราไปนะครับ เทอร์โบอ่ะ ถ้าเราใช้ โอ้ย โคตรกระตุกเลยนะครับ เอาละครับ ลงได้แล้ว บอก เอา <laughs> สะดุดล้มงูๆนะครับ ครับ เราก็เห็นกันแล้วนะว่ามันเล่นได้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้แก้ การเปิดเกมได้นะครับ มา fuck you ทำไมนะฮะ fuck you ไหม เอาไปแล้ว ส่วนนี้ก็ขอลาไปก่อนอีกทีนะครับ